สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการใส่ท้ายทรงแบทแมน เริ่มจากถอดเบาะนะครับ ให้ลักษณะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะใส่ท่อเดิมนะครับ ท่อเดิม วิธีใส่ก็คือจับอย่างนี้ ถอดเข้าไปให้มันพอดีนะครับ ประมาณนี้ปึ๊บ ดันไปให้สุดนะครับผม แค่นี้ครับ วิธียึดก็คือเจาะตรงนี้นะครับ เริ่มเจาะ เริ่มเจาะเลยนะ เจาะตรงนี้นะครับไม่ทะลุแล้วก็ใส่น็อตเลยครับ ตรงไหนอ่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็ แซ่บ